ก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้าน Tzarbikeshop นะครับก็วันนี้คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เลยก็จะเป็นตัว ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวโฉมปี สองพันสิบแปด นะอ่าก็ของแต่งคันนี้ก็มีเยอะพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม
Audience break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. Uh, I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check as I'm chess, what's happening next, yeah. You got the venom, a tangible.
อ่าครับผมก็ตัวแรกที่เห็นเด่นชัดเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวชิวหน้าแต่งนะครับผมอ่าคันนี้เขาก็จะใส่มาเป็นของตัว เค ทู Factory นะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเป็นชิวตรงรุ่นของตัว ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ เลยนะครับผมอ่าแล้วต่อมาเลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นมือเบรกมือคลัตช์นะครับผมอ่าเป็นของเลเซอร์นะจะเป็นสีทองตัดลายสีดำเป็นงานตัด ซี เอ็น ซี อย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วตัวต่อมาเลยเขาก็จะใส่เป็นตัวกระจกปลายแฮนด์แต่งนะครับผมตัวนี้จะเป็นทรง ซี อาร์ จี นะครับผมเป็นทรงสีน้ำเงินนะครับผมอ่าเป็นสีน้ำเงินตัวนี้เลย แล้วต่อมาเลยเขาก็จะใส่มาเป็นตัวการ์ดแฮนด์นะครับผมอ่าเป็นของ Racing Boy นะครับผมอ่าก็สลักคำว่า อาร์ ซี บี ไว้ตรงนี้นะจะเป็นตัวย่อของเขานะครับผมย่อมาจาก Racing Boy นะครับผมแล้วก็ส่วนตรงตัวกระจกเดิมนะเขาก็จะใส่มาเป็นตัวอ่าเป็นน็อตอุดกระจกสีเงินอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าเขาได้ถอดกระจกเดิมออกแล้วใส่เป็นปลายแฮนด์ที่ผมบอกข้างต้นไว้แทนนะครับผม อ่าตัวต่อมาเลยก็จะเป็นตัวครอบถังคาร์บอนนะครับผมตัวนี้จะเป็นของ Magtech นะ อ่าก็จะหุ้มมาเต็มทั้งอย่างนี้เลยนะครับผมเต็มถังเลยนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นกันรอยข้างถังนะครับผมเป็นของ Motif นะอ่าตัวนี้ก็เวลาเราขับรถนะครับผมเข่าเราเนี่ยจะชอบหนีบกับกระถังใช่ไหมครับผมถ้าเราหนีบนานๆเนี่ยอ่าอาจจะทำให้ตัวถังเป็นรอยได้นะครับผมเขาก็จะติดติดมาเป็นตัวกันรอยถังด้านข้างอย่างนี้นะครับผมก็ส่วนตรงนี้เขาก็จะใส่มาเป็นตัวกาดหม้อน้ำแต่งนะครับผมตัวนี้จะเป็นงานสแตนเลสนะไม่ใช่เหล็กนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีสลักคำว่า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับผมตรงรุ่นเลยนะ อ่าตัวกาดหม้อน้ำก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้ในหลายๆคลิปนะครับผมจริงๆผมแนะนำให้รถทุกคันติดนะเพราะว่าเวลาเราขับรถเนี่ยเวลาขับในทางที่ไม่ดีหรือว่าทางที่มีหินมีฝุ่นอย่างเงี้ยนะครับผมตัวหินอาจจะดีดเข้ามาโดนตัวหม้อน้ำนะครับผมแล้วถ้าตัวหม้อน้ำแตกเนี่ยอาจจะทำให้ความร้อนขึ้นได้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนหม้อน้ำยกชุดเนี่ยค่อนข้างจะแพงนะครับผมหลายพันอยู่นะครับผมแล้วก็ถัดจากตัวกาดหม้อน้ำแต่งนะครับผมเขาก็จะติดมาเป็นตัว crash bar นะครับผมอาจจะเป็นยึดเครื่องตรงนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะก็จะเป็นของ เค ทู เหมือนกับตัวชิวหน้าเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ตัวต่อมาเลยก็จะเป็นตัวท่อ slip-on นะครับผมเป็นทรงสั้นทรงกระป๋องนะครับผมตัวนี้นะอ่าแล้วก็เป็นปลายคาร์บอนนะครับผม ตัวคอ slip-on เนี่ยก็จะเป็นตัวไทเทเนียมนะครับผมอ่าแน่นอนสี่สูบนะยังไงก็ต้องใส่ท่อนะครับผมตัวนี้รับรองว่าลั่นแน่นอนนะครับผมอ่าอันนี้ผมก็ลืมไปเลยนะครับผมเขาก็จะใส่มาเป็นตัวปลอกแฮนด์แต่งของ Rizoma นะตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงิน ซี เอ็น ซี นะครับผมเช่นเดียวกับตัวก้านกระจกอ่าตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวอุดปลายแฮนด์ที่ว่าเป็นสีน้ำเงินคล้ายๆกันนะเขาก็จะคุมโทนมาเป็นตัวสีน้ำเงินให้คล้ายๆกับตัวสีรถนะครับผม อ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ คันนี้นะคันนี้เขาก็จะแต่งมาพอประมาณนะครับผมก็จะเป็น อารมณ์แบบว่าประมาณว่าสเต็ปที่เขาชอบแต่งกันนะก็จะเป็นพวกอ่าพวกชิวหน้าแต่งพวก crash bar พวกท่อแต่งแล้วก็พวกการ์ดมือแฮก้านมือเบรกมือคลัตช์นะครับผมแล้วก็การ์ดแฮนด์กระจกปลายแฮนด์พวกนี้นะครับผม อ่าคันนี้เขาก็จะแต่งมาไม่เยอะไม่น้อยนะครับผมก็สำหรับใครที่ดูจนถึงจบคลิปแล้วผมก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้กับทางร้านด้วยนะครับผมหรือว่าใครที่ต้องการดูคันไหนเนี่ยก็สามารถ inbox หรือว่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมผมก็จะหารถคันอื่นๆมารีวิวให้ดูกันนะครับผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.